สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเราก็มาต่อกันเรื่องผลอานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในพรรษานอกพรรษา จะเป็นค่าไฟ จะเป็นหลอดไฟ หรือจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คืออะไรที่ให้แสงสว่างนะคะ ล้วนมีอานิสงส์เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเทียนพรรษาเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องที่สามที่จะนำมายกตัวอย่างให้พี่ๆฟังเรื่องอานิสงส์นะคะ ก็เป็นเรื่องของพระภิกษุณีรูปหนึ่งนะคะ พระนางชื่อว่าพระปัญจทีปทายิกาภิกษุณีนะคะ เรื่องของท่านในอดีตนะคะ ก็เคยถวายเปลวประทีปห้าดวงนะคะ ก็เป็นอานิสงส์ของท่านว่าท่านมีอานิสงส์อย่างไรนะคะ ในการถวายประทีปห้าดวงนะคะ ก็ในการนั้นนะคะ พระภิกษุณีรูปนี้นะคะ ก็เป็นหญิงท่องเที่ยวนะคะ เป็นนักท่องเที่ยว แต่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวอย่างฉลาดนะคะ เพราะว่าเที่ยวแบบต้องการกุศลนะคะ ก็เลยไปเที่ยวตามวัดวาอารามนะคะ ตอนนั้นพระนางนะคะ ก็ได้ไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือเป็นต้นโพนั่นเองนะคะ คือต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่พระเจ้าตรัสรู้เรียกต้นโพหมดนะคะ ฉะนั้นต้นไม้เนี่ยก็ดูงดงามมากนะคะ แต่ว่าวันที่นางไปเนี่ยเป็นวันข้างแรมคือมืดนะคะ นางก็เห็นต้นไม้เนี่ย นางก็รู้สึกมีจิตเลื่อมใสในต้นไม้นะคะ แล้วตอนนั้นนางก็เลยนั่งที่โคนต้นโพ แล้วนางก็ตั้งจิตนะคะ ด้วยความเคารพนะคะ ประนมอัญชลีด้วยความโสมนัสนะคะ แล้วก็คิดในใจนะคะว่าถ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีคุณนับไม่ได้ ไม่ ไม่มีบุคคลอื่นเปรียบเสมอจริงนะ ถ้าเป็นจริงนะ ขอให้แสดงปาฏิหาริย์แก่เราเถิด ขอให้ต้นโพเนี้ยจงเปล่งรัศมี โอ้โห ทันใดนั้นนะคะ ต้นโพนั้นนะคะ ก็ได้ลุกโพลงด้วยแสงสว่างคือรัศมีนะคะ ไปพร้อมกับการนึกคิดของนางเลย ตอนนั้นนางนึกคิดนะคะว่า อืม ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณนับประมาณไม่ได้จริง ไม่มีใครเสมอเหมือนจริงนะคะ ขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิดแก่เรา ขอให้ต้นโพนี้จงเปล่งรัศมีออกมา ทันใดนั้นต้นโพก็ลุกโพลงไปด้วยรัศมีนะคะ เป็นสีทองล้วนไปทั่วทุกทิศเลยนางก็นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้นั้น เจ็ดคืนเจ็ดวันเลยนะคะ ด้วยความปลื้มปีติว่าโหพระพุทธเจ้ามีคุณจริงๆนะ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงนะคะ หลังจากนางนะคะ นั่งที่โคนต้นโพนั้น เจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะ นางในวันที่เจ็ดนะ เมื่อครบแล้วนะคะ นางก็ได้ถวายประทีปห้าดวงนะคะ จุดลุกโพลงโดยรอบอาสนะเลยนะคะ เพราะกรรมที่นางทำไว้โดยการบูชาประทีปนี้นะคะ ที่โคนต้นโพนะคะ เมื่อนางตายแล้วนะคะ ก็ได้ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ วิมานนี้ก็มาเกิดมาพร้อมบุญกรรมสร้างสรรค์มาให้เลยนะคะ สวยงามมากในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ เรียกว่าปัญจทีปวิมานนะคะ สูง หกสิบ โยชน์นะคะ เอา หกสิบ คูณ สิบหก ไปนะคะ สูงขนาดไหน กว้าง สามสิบ โยชน์ก็เอา สามสิบ คูณ สิบหก นะคะ ก็จะได้ขนาดความกว้างและความสูงนะคะ ก็แล้วก็จะมีเปลวประทีปนับไม่ถ้วนส่องสว่างล้อมนางที่เป็นนางเทพธิดาเลยนะคะ ในเทพพิภพนั้นนะคะ ทั่วเทพพิภพนั้นโชติช่วงด้วยแสงประทีปของนางเลยนะคะ ถ้านางนะคะ ปรารถนาจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ นางก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทิศบูรพา หันไปทางทิศตะวันออกทำไม เพราะพระอาทิตย์ขึ้นทางนั้นนะคะ แสงสว่างนะคะ เมื่อนางหันไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะ อยากจะเห็นอะไรก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนะ จะเห็นเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางนะคะ ปรารถนาจะเห็นกรรมดีกรรมชั่วก็เห็นได้ และก็ได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิอีกร้อยพระองค์นะคะ ไม่ว่านางจะไปเกิดในภพใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์นะคะ ในที่ที่นางเกิดนะคะ ก็จะมีแสงสว่างส่องล้อมรอบนางอยู่ตลอดเลยนะคะ เมื่อนางนะคะ จุติคือเคลื่อนนะคะ เคลื่อนจากเทวโลกนะคะ มาเกิดในครรภ์ของมารดานะคะ นางก็ตอนที่ขณะอยู่ในครรภ์นะคะ ตานางนะไม่หลับเลยนะคะ คลอดออกมาก็มีแสงสว่างล้อมรอบนะคะ เปรียบดังเปรียบดังเปลวประทีปเป็นแสนดวงเลยนะคะ แสงสว่าง นี้ก็เป็นผลอานิสงส์ของการถวายประทีปห้าดวงนะคะ เมื่อภพสุดท้ายนะคะ อายุเจ็ดขวบเท่านั้นนะคะ ได้บรรลุพระอรหันต์นะคะ นางบอกว่าไม่ว่านางจะอยู่ในเรือน อยู่ในโคนไม้ในเรือนว่างนะคะ จะมีแสงสว่างส่องไปตลอดเลยนะคะ ทุกเมื่อเชื่อวันเลย นี้ก็เป็นผลแห่งการถวายประทีปห้าดวง เมื่อนางบรรลุอรหันต์แล้วนะคะ ก็มีตาทิพย์ฉลาดในสมาธินะ ถึงความบริบูรณ์ในอภิญญา นี้ก็เป็นผลอานิสงส์ของการถวายประทีปห้าดวงนะคะ นางก็ได้ทำกิจเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอาสวะนะคะ พระนางก็เลยได้ชื่อว่า พระปัญจทีปทายิกาภิกษุณีนั่นเองนะคะ ฉะนั้น พระอรหันต์ภิกษุณีรูปนี้นะคะ ก็ได้กล่าว บุพกรรมของตนเองไว้นะคะ ว่าทำกรรมอะไรมานะคะ ให้เราได้รับรู้ได้รับทราบกันถึงกรรมนะคะ ผลอานิสงส์ของการถวายประทีปห้าดวงของพระนางนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็จบนะคะ เรื่องของผลการถวายประทีปห้าดวงนะคะ ว่ามีอานิสงส์นะส่งตรงถึงดวงตานะ แล้วก็ส่งผลให้จนถึงบรรลุพระนิพพานเลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบเรื่องที่สามไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เรื่องอานิสงส์ของการถวายแสงสว่างนะคะ